สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่หน้างานบ้านคุณกิ่งนะครับอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ก็สายฝนโปรยปลายตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับ ผมวันนี้ก็ไม่ได้ทำงานนะครับว่าจะทำการโหลดปูนลงคานนะครับ วันนี้ก็ยกเลิกไปก่อนนะครับ มาดูความคืบหน้ากันนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็เข้าแบบคานคอดินแล้วนะครับ เข้าแบบไว้รอโหลดปูนนะครับ ไปดูงานโครงสร้างฐานรากคานคอดินกันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเหล็กเส้นข้ออ้อยนะครับ สิบสอง มิลนะครับ เป็นเสาบ้านนะครับ ส่วนคานนะครับ เหล็กคานข้างในก็จะเป็นเหล็กข้ออ้อย สิบสอง มิลเช่นกันนะครับ นี่ครับ มีหักดัดหักลบนะครับ ทุกจุดนะครับ ทุกจุดของรอยต่อระหว่างเสากับคานนะครับ เหล็กปลอกก็ หก มิลนะครับ เหล็กแอดเหล็กเสริมก็มีให้นะครับ ด้านล่างก็เป็นลีนนะครับ เป็นการเทลีนให้ดูสะอาดสะอ้านในการเทหล่อคานนะครับ มีให้ทุกหน้างานครับ เพื่อไม่ให้เหล็กสัมผัสกับดินนะครับ อัปเดตให้ดูนะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นมินิมอลนะครับ หกสิบหก ตารางเมตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ